ต้องเปิดคลิป
ดูเลยดูเลย
น่ากินนะเนี่ยวันนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรนะ
100 กว่าโล ร้านก๋วยเตี๋ยว
น้ำตกยูเทิร์นกำแพงเพชร นี่
ตั้ง GPS มาได้เลย100 กว่าโลนะจ๊ะมาเนี่ย
เฮ้ยน่านะเนื้อก็ดูดีนะ นี่สภาพร้านนะครับเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีเมนูอยู่บนนี้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
เข้าไปดูในนี้ได้ใช่ไหมในเพจ
เขามีเพจเข้าไปได้ ไป เดี๋ยวเราดูเมนูต่อไป โอเค เมนูที่เราสั่งมาอีกแล้วนะครับก็จะมี กะเพราเนื้อเปื่อยจานนี้200เยอะนะไม่แพง แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อลวกจิ้มแล้วก็มีลูกชิ้นให้ด้วยลูกชิ้นเอ็นนะ ร้านนี้เรามา ตามคำแนะนำของคุณโพสเนาะ คุณโพสแนะนำให้มากิน ข้องใจอยู่เรื่องเดียวคุณโพสมากินกับใคร นี่แหละต้องหาคำตอบ เดี๋ยวเรามีเมนูที่เราสั่งอีกป่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นไงระหว่างกินนะโอเคครับ เรามาลอง กะเพราเนื้อเปื่อยก่อนเลยนะครับ แม่ ยอด เน้นๆอร่อยนะ
ดูสีเข้มข้นมากเลย
ใช่อร่อยนะ ชื่อร้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกยูเทิร์นกำแพงเพชร อยู่ข้างทางเลยมาง่ายใคร มากำแพงเพชรก็มาลองทานดูนะ ผมว่า รสชาติก็ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยว
ลองลวกจิ้ม
เราขอลองลวกจิ้มอ่ะ เนื้อลวกจิ้ม
อืม
อร่อย ก็ฝากด้วยนะครับ ขอลองหน่อไม้หน่อย ก็ สุดท้ายนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกยูเทิร์นจังหวัดกำแพงเพชรร้านอยู่ข้างทางเลย ก่อนเข้าจังหวัดกำแพงเพชรเลย search ดูใน Google ก็เจอ แล้วก็ ร้านเขาอาจจะดูบ้านๆนะแต่ว่าอร่อยนะโดยเฉพาะอันนี้ผมการันตีเลย เป็นกะเพราเนื้อเปื่อยเนาะแล้วก็อันนี้เนื้อลวกจิ้มอร่อยมากนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วก็คลิปหน้าว่ากันใหม่ รีวิวบ้านๆนะอย่าไปคิดอะไรมาก ตามมากินได้ นี่อาจจะเป็นคลิปแรกใน YouTube เลยนะ ไปแล้ว